สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาเล่น Minecraft อ่า เราจะเล่นแบบเอาชีวิตรอดโดยที่ไม่อาศัยอยู่ในบ้าน เรียกว่าอะไรเนี่ย ไม่สร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง เราจะผจญภัยไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือ เอ้ย เป้าหมายของเราในซีรีส์นี้เลยก็คือ ชนะ Ender Dragon ให้ได้ แต่ว่าเราต้องไม่สร้างบ้าน ใช่ป่ะบิ๊ก ป่ะ แล้วไอ้ seed ที่บิ๊กเอามาเนี่ยมันคือ
ใช่
seed อะไรวะทำไมมันมีหมู่บ้านแต่แรก
มันเป็นซีดหมู่บ้านกลางน้
อ๋อ มันมีแค่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมที่เป็นกลางน้ำ
ำอ่าใช่ที่มันเป็นภาพมาให้เป็นหมู่บ้านเริ่มต้น
อ่ะงั้นเราทำการปล้นหมดอะ <laughs> นักผจญภัยขั้นแรกต้องเป็นโจรก่อน ปล้นให้หมดเว้ยเราต้องเอาวัตถุดิบทุกอย่างแล้วเราผจญภัยต่อขั้นแรกอะเตียงเว้ย
ได้เลย
เราจะไม่สร้างบ้านแต่เราต้องมีที่นอนแบบเป็นแคมป์เราอาจจะนี่ได้นะ อ่าผมไม่สร้างบ้านแต่ว่าสร้างเป็นนี่อ่าแคมป์อะเป็นแบบที่นอนชั่วคราวเป็นเต็นท์เป็นแคมป์ ผมขอไปเอาของไปซะหน่อยนี่
ได้ได้เตียงละ
เออพี่ได้เตียงกับนี่แหละขนมปังเตียง มีหีบด้วย แอปเปิลเดี๋ยวพี่เก็บไว้ก่อนเผื่อทำแอปเปิลทอง
เฮ้ย
ถ้าไม่หิวจริงก็ไม่กิน
พี่บุ๊กมาดูหมู่ไอ้บ้านนี้บ้านช่าง
แต่ว่าบ้านช่าง เราจะไม่ปลูกข้าวด้วยใช่ไหม ก็โยนเมล็ดพืชทิ้งไป
อ่าปลูกได้แบบข้ามวันนะแบบถ้ามีปุ๋ยก็ปลูก
อ๋อโอเคแบบเอากระดูกมายัดใช่ไหม ไหนบ้านช่างวะ
ใช่
มันสะเอ้ยแต่มันหลังคามันบ้านมันแปลกๆนี่บ้านเหรอ
บ้านบ้านหลังนี้ดิหลังเนี้ยหลังเนี้ย
แล้วอันนี้คือกองอะไรวะเนี่ยสูงๆเนี่ย
เหมือนเป็น เรือแตกเหรอ
อ๋อเรือมันชนบ้านเหรออ๋อนี่บ้านช่างนี่ช่างออกไปแล้ว
บ้านใครวะเนี่ย
มีเตาหลอม นี่เนี่ยบ้านช่างป่ะเฮ้ยมีเพชรไอ้บิ๊ก เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเพชรโอ้โห
โกงปะเนี่ยเรียบร้อยแล้วคลิป คลิปซีรีส์เรียบร้อยแล้วไหน มึงเอา seed มาโกงอ่ะ ซีรีส์นี้จบแล้วเว้ยบอกละเรามีเพชรสามอันด้วยนะบิ๊กเพชรสามอันอะทำประตู Nether ได้แล้วเนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำประตู
โอ้บ้านนี้เตียงเยอะจริง
Nether ได้เลย เนี่ยลาวาอยู่นี่เว้ย ขาดถังน้ำปะ ที่จริงเอาอ๋อก็คือถังไอ้ไอ้นั่นทำยังไงนะเฮ้ยเจอแมวด้วยแมวสามสี วิ่งไปแล้วแมววิ่งไปแล้ว ไอ้แมวเพียบเลยที่นี่ มันทำยังไงนะบิ๊ก
ๆมี emerald สี่อันด้วย
เฮ้ย emerald เอ้ยมันทำอันนี้ยังไงบิ๊ก obsidian อะ ลาวาเทใส่น้ำหรือน้ำเทลาวานะ
obsidian อ่า ลาวาหนึ่งอันโดนน้ำ กลายเป็น obsidian
ก็คือน้ำเทใส่ลาวาใช่ไหม
ใช่ใช่น้ำที่ใส่ลาวา เรายังไม่ได้เอาหมูไปเลย
เฮ้ยเราเอาเตา furnace มายังเตาเผาว่า
ยังยัง
ไปเอามาบ้านหรือว่าจะขุดหาหินเอา
กำลังไปเอา เอาไปด้วยเอาไปด้วย
พอตกบ้านไปแล้วออกทุกอย่างอ่ะไม่เหลืออะไรเลยบอกเลย
ในกล่องมันมีเหล็กมาให้ไหมฮะ
ไม่มีเหล็กเลย มีแต่เพชรกับ obsidian obsidian ไม่พอไม่พอ craft นั่นด้วยไม่พอ craft ประตู Nether ไม่ใช่ครับประตู Nether ดิ อ่าไม่พอวางประตู อันนี้ดินเหนียวป่ะข้างล่างนี่ไม่เอา
โอ้ชิบหายละ
เฮ้ยได้กิ่งไม้ด้วย เริ่มมืดแล้วนะต้องรีบไปแล้ว
กำลังเก็บวัวอยู่ เก็บวัวเรียบร้อย
นี่มีอ้อย เก็บอะไรวะวัวคือเก็บไง
เก็บเข้ามาเป็นชิ้น
เกิด อาหารนะ
ใช่
เป็น
เอ้ยตอนนี้เหลือเฮ
เชือดวัว
ของยากนิดนึง
เรามาที่ปลายหมู่บ้านนะบิ๊กบิ๊กมาทางปลายหมู่บ้านนะจุดเดิมที่บิ๊กนั่นเลยเอ้ยจุดเดิมบิ๊กย้อนกลับมาเลย ที่เอานี่อ้อยมันเอาไปทำอะไรได้ป่ะอ้อยไอเนี่ยมันชื่ออ้อยหรืออะไรวะ
บ้านนี้ไม่มีอะไรเลย
sugar cane เนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ sugar cane คืออ้อย
มันเอาไปทำหนังสือเหรอ
อ่าทำกระดาษ
เฮ้ย พี่เจอบ่อลาวาว่ะบิ๊ก
อืมเฮ้ยบ่อลาวา ดีดีดีว่าเอาถ้ามีเหล็กตักน้ำไปใส่เทได้
มาเด้ ที่สร้างบ้านใกล้บ่อลาวาดีไหม ก็สว่างดีนะเฮ้ยมีกบด้วย อันนี้เจอกบ
ทำเป็นแคมป์ไว้เร็ว
แถมข้างบ่อลาวานะตกไปโดนลาวาเผาตายไปนะมีกบด้วย
ใช่
กบกบ กบเป็นมิตรกับเราปะ
เป็นเป็น มันไม่มันไม่กัดเรา
เหรอ
ถ้าไปดูมีมจนหลอนเกินเนอะมีม
กบกบไปเรียบร้อยแล้ว แค่ตบหัวมาทีนึง
เข้าบ้านหลังนี้เข้าไปแล้วนี่
มาบิ๊กมาเร็วมาแคมป์เร็วมืดแล้ว เราจะรีบนอนก่อนจะได้เช้าเลยกลางคืนเราไม่สนใจ
กำลังไปแคมป์
แคมป์พี่เอาห่างจากกองไฟนิดหน่อย
ปลายหมู่บ้านทางไหนนะ
ก็ปลายหมู่บ้านเมื่อกี้พี่พี่มาบิ๊ก ไอตอนเมื่อกี้บิ๊กไม่ยอมอยู่ด้วย
อ๋อที่มีลาวาเห็นอะไรละเห็นลาวาสว่างแสงสว่าง
ตะแหวงตะแหวงอะไรของมึงวะมั่วหมดลิ้น
แสง
โม้มั่ว นี่อย่างเงี้ยแล้วก็เอาเน่ไว้ตรงนี้ นี่เราจะเต็นท์เต็นท์เราใหญ่เท่านี้บิ๊กนี่ อย่างเงี้ย เฮ้ยอะไรวะหัวกูโยก
นอนนอนนอนได้นอน
โดนมันแดกตายหรอกนอนเลยเหรอมันนอนได้เหรอ
นอนได้นอนได้
ยังไม่ต้องสร้างเต็นท์ใช่ไหมวางนอนเร็วเลยวะ พี่ทุบก่อน
มีอาหารพอเปล่า
มีมีมีพี่ข้าวอยู่ อะไรนอน
ดี
นอนนอนนอน <laughs> นอนเยอะเลยเหรอ
นอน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 
เตียงซ้อน
นอนยี่เลย <laughs> เตียงซ้อน
เกิดมาเกิดมาหัวแตกนะ เฮ้ยได้อยู่ป่ะแล้วก็เตียงทุบนะ
โอ้ย โอ้โหรับแดดยามเช้า
ทุบทุบ สลามด้วยเฮ้ยมีสลามด้วย
เฮ้ย สลามสลามสลามดีสลามมัน
ไปทำแรงสลามไปทำแรงสลามบอล
ใช่ทำสลามบล็อกสลาม
ไหนไหนนู่นนะ พี่เอาดาบเอ้ยพี่เอาขวานตีนะที่เกียจทำดาบใหม่เอ้ยเป็นแมงมุม
เอ๊ะ
เฮ้ยตายแมงมุมสลามแต่สลามมันมา
นี่ตีแมงมุม สลาม ไอ้เรียบร้อย ไอ้ ตัวเล็กก็กระจอกละ
ร้อยดูดได้หมด อ่ะนี่ทางขึ้นทางนี้
ขึ้นขึ้นได้อยู่
โหพุ่งมาเลย อ่ะสำรวจต่อดิ เฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยลาวาเราทำอะไรกับมันไม่ได้ใช่ไหม
เรายังไม่มีเหล็กทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวพี่เดินสำรวจสักแป๊บเราต้องหาเหล็กเออว่ะงั้นเราหาเหล็กไหม
เอ้ผม
หาเหล็กเลยก็ได้นะ ไม่สร้างบ้าน
หาเหล็กหา dungeon ได้ไหม dungeon แบบลึกๆอ่ะ
ลึกๆแถวนี้มันมีมีแต่เห็ดน่ะ มีแต่เห็ด
ออกล่าออกล่ายามเช้า หมูสอง
แถวนี้มีแต่เห็ด อันนี้เป็น
ใช่มีแต่เห็ด
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรบึงปะโซนบึงสวอม
ใช่โซนสวอม อาจถ้าอาจจะเจอบ้านแม่มดได้
เฮ้ย เอ้ยพี่หายจากพี่ไปยังน่ะ พี่หายไปแล้วเนี่ย
เอ๊ะมีอยู่แถวๆเอ้ยแถวนี้มัน
วิ่งหลงทางแล้ว
แถวบึง
เฮ้ยมาที่บ่อเราวะ
กำลังเดินไปบ่อลาวามั้ง
เอา <laughs> แล้วไปไหน โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเลยแล้วเลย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 
อ๋ออะไรไหน
นี่นี่นี่ขวาขวาขวาข้างหลังข้างหลัง
อ๋อเห็นแล้วล่ะ
เออ ปล่อยลาวาไว้ก่อนเบคพี่ว่าเราไปที่อื่นดีกว่าเบคเราต้องหา dungeon ใช่ไหม เทคนิคเราเอ้ข้อกำหนดเราคือเราจะไม่สร้างบ้านงั้นเราก็ไม่ควรจะแคมป์อยู่ที่บ่อลาวาว่ะ
ใช่
เราหาหา dungeon แล้วตะลุยขุดของดีกว่าเบค ขนมปังแล้วค่อยกิน
เฮ้ยอันนี้เป็นโอ้ด่านเล็กๆมีปะ เฮ้ยลึกอยู่ลึกอยู่ลึกอยู่
dungeon ปะ แค่เนี้ยนะ
มีน้ำด้วย <laughs> เออแค่นี้เหรอ
แค่นี้เองโอ้ไม่เลือกเวกแค่นี้เองขึ้นขึ้นขึ้น ไม่เอา เฮ้ยตอนนี้ออกจากโซนนี่แล้วเวกโซนบึง มาแล้วนี่ เป็นโซนทุ่งดอกไม้ ออกยังเนี่ย
ทุ่งดอกไม้สีฟ้า
ออกยังไงจริงเหมือนมันบึงเลยดีกว่า
มันมีแต่ดอกไม้สีฟ้าคือดอกอะไร
แล้วก็มีลูกแกะด้วยเอ้ยเลวีนเนี่ยบิ๊กใช่ป่ะดูดิ
บูออคิด
เนี่ยเดเลวีนดูดิ เลวีนใต้น้ำบิ๊กบิ๊ก บิ๊กบิ๊ก เฮ้ย
ข้างในอ่ะ
หลงทางอีกแกไอ้บิ๊ก ตรงนี้มันหลงไอ้เล่นอะไรของมึงวะเนี่ย เป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ย
เอ้ยแป๊บนึง
ที่คุยคุยกับบิ๊กอยู่บิ๊กก็หายแก พี่
กูอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตกไปในน้ำอ่ะ
น้ำน้ำ มีคลองมีอยู่บนแท่งไม้สูงๆอ่ะ
เออ ทำไมไม่เดินตามมาดีๆวะ
อยู่ตรง
เป็นโรคอะไร
ออกไม่ทันน่ะออกจากดันไม่ทันเมื่อกี้อะดันเล็กๆอ่ะ
อ่ะพี่เดินกลับมาที่ดันเล็กๆละเดินทางนี่เห็นยังข้างหน้าเอ้ยมึงหันหน้ามาถูกแล้ว
อ๋อหน้านางนู้น
เออเปิดช้างเท่าไหร่เนี่ย เปิดช้างเท่าไหร่
เปิดไกลอยู่แต่มันต้นไม้บัง
ไออยู่
มองไม่เห็น
เดินมาเดินมา ไหนจะบอกตรงนี้เป็นเลวีนี้เป็นน้ำเราขุดแร่ยาก ขุดยากอ่ะ
อ๋อ
กระโดดข้ามมาเลย
เฮ้ยข้ามไป ไอ้ตรงในตรงนี้มีฐาน
เฮ้ยตัวนี้ dungeon ว่ะใช่เลยตัวนี้ dungeon วะ นี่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 พี่ลงมาละ เออที่เดียวกันอะ ไปดิขุดแร่เลย
มีถ่าน
อันนี้มันน้ำไปเนี่ยเอ้ยมันใสจังวะ
กับถ่าน ใช่น้ำ
โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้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 
It is water
โอเคงั้นตามนี้เลยเราขุดแร่ก่อนแล้วไอ้นี่มันคือแร่อะไรวะ copper ปะ copper ปะ
ส้มๆของ copper
มา แล้วก็นี่ของที่ต้องมีดาบ เดี๋ยวเอาเอาเตียงเก็บก่อน
ตัวไม่ได้หยิบเตียงมานี่หว่า
เอา
แต่ไม่เป็นไรมีคนมีขนแกะอยู่
แล้วหา หาครับแกะเออหาครับเตียงใหม่ เอ้ยเสียงมันเหมือนมีตัวข้างบนม้าเหรอ
เสียงแกะ
เดี๋ยว
แพะปะ
ไม่เสียงเสียงของหายใจดังๆอ่ะลองฟังอีกทีนึง ไม่รู้จะได้ยินเปล่าเสียงแบบน่าจะวัว น่าเป็นเสียงวัวเอ้ยเราตีกันเองโดนปะมีเปิด พี พี ไหม
มันเปิดอยู่
เฮ้ย โอเคโดน
เปิดเจ็บ
นี่ไงวัวพี่เป็นเสียงวัว เราต้องทำการเก็บเกี่ยววัตถุดิบ ในการเดินทางว่ะ
เก็บบัวไปด้วย
มีขนแกะ พี่เอานี่ออกนะหญ้าไม่เอาเอาขนแกะไป
บิ๊กทิ้ง pickaxe ไม้อะไม่ใช่ละ
เฮ้ยบล็อก mossy นี่มีประโยชน์ปะ พี่ทิ้งไปแล้วนะมอ mossy เอ๊ะ เดี๋ยวทำนี่ เราเผาเราจะเผาแร่อะไรไหมหรือไม่มี ไม่มีปะ
อืมยังไม่มีเรา copper ยังไม่ต้องเผาก็เลย
ป่างั้นไปเลยปะหมดแล้วปะ
หมดสิ
พี่ขุด
หมดแล้ว
พี่ขุดนี่ละเก็บ ป่ะไปเลย หมดแล้วปะไปเลยไปเลยปะ เดินทางต่อ โอ้อาล่วง ไปทางนี้ก็ได้โอ้
ไอทางนู้นแม่เป็นทุ่งหญ้านะ
ป่าป่าไข่พี่เก็บได้นะของพี่เก็บไข่ไว้
อาหารมีเต็มเลย
เฮ้ยอาหาร drop อาหาร drop เก็บดิ
วัว เนื้อแกะ
ตามหน้าพี่ขอนี่ก่อนพี่ craft ไอ้บล็อกเป็นบล็อกเฮก่อน
อ่ามีขอครับ กลัว
อ่ะ craft ไปเสร็จพี่จะทุบทิ้ง
เรียบร้อย ครับเรียบร้อยแล้ว พี่บุ๊กมีทอสไหม
ไม่มี
ตกเพลิงกันไหม
เอ้ยอันนี้เป็น Dynamic Light ด้วยปะที่เรามี mod เนี่ยเอ้ยพี่มีมีทอสอยู่มีสามสิบอัน <laughs> พี่มีอยู่ทอสสามสิบอันมันเป็น Dynamic Light ด้วยปะ mod เนี่ยเอ้ย
อืมไม่น่าเป็นมั้ง
texture เนี่ย
ไม่มี
อ๋อโอเคมันจะไม่มีแสงไม่มีแสงจากท็อตใช่ไหม
มันเป็นแค่ shader เฉย ใช่ ไม่มีไม่มี
เนี่ยไม่มีเดี๋ยวดูตอนคืนน่าจะไม่มีชัวร์เฮ้ยเนี่ยที่สูงมา มาเช็คการเดินทางของเรา จากที่นี่ได้เช็คว่าจะไปทางไหนต่อ อ่าเรามี
มันล้อมรอบด้วยสวอม
เรามีกด มีไม่มีนะใช่ไหมไม่มีไม่มีตัวกดซูมเนาะ ไม่มี
ไม่มีครับ
รอบนี้วิวสวยดูนะเออวิวสวยอยู่ เป็นภูเขา เป็นบึงมีตัวกบเป็นอะไรพวกนี้ ใกล้จะมืดอีกรอบหรือเปล่าพระอาทิตย์อยู่ไหน นู่นพระอาทิตย์อยู่ทางซ้าย นี่น่าจะประมาณห้าโมงเย็น
เอ้ยตรงนี้มีถ้ำ
ลึกปะ
ลึกอยู่
ไปดูดิปะ
เข้าไปอยู่ในนี้ไหม ไปหาเหล็กกัน ไม่มีฐานด้วย ขุดถ่านก่อน
บิ๊กไปทางนั้นนะพี่ไปอีกทางหนึ่ง อ๋ออีกทางหนึ่งตันละบิ๊กอีกทางหนึ่งเป็นไอ้นี่
โอเค
อ๋อมันมัน dynamic light บิ๊กพอไปใกล้ๆแล้วมันสว่าง บิ๊ก dynamic light อยู่นะพอไปใกล้ๆแล้วสว่างบิ๊ก
สว่างด้วยเหรอ
ใช่ลองถือ torch เดลองถือ torch แล้วเดินเข้าที่มืดเด
เออว่ะถือสว่างจริงด้วย
ปะ สว่างอยู่นะ นี่นี่นี่ ไม่มีบิ๊กเหล็กไม่มี หมดแล้วเป็นทางเชื่อมไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
มีแต่ถ่าน
ทางยาว
ออกไปอีกรูหนึ่ง ไม่มีอะไรเลยทางนี้ งั้นพี่ขุดหินนะ
ครับ
หินแล้วก็ขุดถ่านไว้
อีกคุณบิ๊กขุดถ่านไปเรื่อยๆ เผื่อเจอเหล็กอยู่ด้านหลัง
เออไอ pickaxe พี่ยังไม่ craft เป็น pickaxe เพชรนะเดี๋ยวเอาไว้ก่อน มันน่าจะเอาไว้ขุด obsidian ป่ะเอ้ยเอ้ยไม่ใช่นั่นดินโถ พี่เก็บ copper อยู่ปะ
เก็บอยู่นิดนึงแต่ไม่ได้ขุดมาเพิ่มแล้ว
มันทำอะไรได้นะ copper
เอ่อตอนนี้ทำเป็นแปลง แปลงหาของมั้ง
หาในไหนหาของ
หาในทราย เอาไว้สำรวจซากซากไปโบราณวัตถุ
เพื่ออะไรวะ
สวยงาม achievement ด้วยมั้ง เอ้ยกลางคืนละ
โอเคงั้นเรานอนที่ในถ้ำนี่ก็ได้เบค ดูปลอดภัยดี อ่ะนอนในถ้ำวางเตียงเลย
ทำเตียงครับ
ที่นอนนะหามุมๆดีๆ นี่ คอหักตายไปเนี่ย
เรียบร้อย
ขอขุดให้มันสูงขึ้นหน่อย
เตียงฟ้า
ทำนี่ดิอุปกรณ์ใหม่ ขวานเหล็กเอ้ยขวานหิน แล้วก็เดี๋ยวเราไม่มีอะไรหลอมใช่ไหม จะย่างอาหารไหมพี่ที่ทำเตาเตามาให้หนึ่ง นี่
เฮ้ยมีมีเตาอยู่สองอัน
อ้าวไม่ทันละทำเตามาละ
นี่แหละเอ้ยประตูมาจากไหนเนี่ย
ประตูพี่เองอะ
ย่างโปเตโต้กิน
พี่เอาขวานนู่นขวานนี่มาเผาแล้วอุปกรณ์เก่าๆ เผาทิ้งให้หมด อ่ะพี่เอานี่เผานะ <laughs> oak sapling เราจะไม่ปลูกต้นไม้กัน เผาด้วย oak sapling เลย
เฮ้ยโยนโยนเข้าไปเลยโยนไปเลย
โยนไปละโยนไปละรอแหละ เดี๋ยวเราเผาของให้เสร็จแล้วเราจะได้ขุดของเก็บ
แถวนี้มีอะไรอีกปะ
หมายถึงอะไร
ทางตัน
หมายถึงของที่จะขุดเหรอ หินแร่พวกนี้
ใช่ไอยเราเราจะขุด ลงไปหาเหล็กเลยไหม
แล้วแต่จะขุดปะล่ะ ก็ตามกฎของเราห้ามสร้างบ้าน แต่เราขุดอยู่ได้ สร้างของได้แต่ห้ามสร้างบ้าน แต่ขุดอยู่ได้นะ
เฮ้ยโอ้โหลาพิส เฮ้ยลาพิสใช้หินขุดได้ด้วย
อืม ปักท็อตให้สว่าง โอเค งั้นเราก็ขุดแร่ก็ได้นะ ถ้าไม่อยากนอนตอนนี้ มันมืดอยู่ ยังมืดอยู่
เจอแร่ขุดแร่เนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยขุดเลย พี่ขุดแบบสองทางนะ
มีขุดทางเดียวลงตรงยาว
มีท็อตป่ะ ถ้ามืดก็ปัก
ๆมีมี
ปักทางซ้ายมือบิ๊กอะ จะได้เห็น เอ้ย ปักบนหัวก็ได้บิ๊ก เอ้ย หรือปักทางซ้ายมือดิ ซ้ายมือได้ปะ ซ้ายมือสวยกว่า ขุดไป ขุดไป ต้องรีบได้แร่เหล็ก แล้วก็ไปนรก ไป Nether มันคือนรกป่าวะ Nether จริงๆมันก็ไม่ใช่ปะ
มันมันเป็นที่ที่ร้อนนะ
นี่เราอะ
นรกอะ
เฮ้ยเฮ้ย มันแร่อะไร เอ้ย แร่มันเปลี่ยนแล้วอะ หินเปลี่ยนปะ
เป็นหินขาว หินชื่ออะไรไดโอไลท์ หินตกแต่ง
หมวดแล้วก็หินได้เลย แต่มันหินแข็ง ที่ขุดจะแตกแล้วน่าจะต้องขึ้นไปทำใหม่ เรียบร้อยแตก
เจอดิน
เอ้ย จริงไม่ต้องขึ้นไปทำใหม่ก็ได้เว้ยนี่นี่ทำมันข้างล่างนี่เลย Copper ไม่เก็บนะ เผื่อสงสัยว่า
อ่าไม่ไม่ไม่เก็บ
ไม่ขุด เออเผื่อ
นี่ก็ไม่เก็บกันโอ้แตก
สงสัยว่าทำไมไม่ขุด ไม่เก็บขี้เกียจ มันไม่ได้ใช้อะไรนะ ถ้าเดี๋ยวใช้ค่อยมาขุด
เออใช่ไม่ได้ใช้อะไร เฮ้ยเฮ้ยดัน
เฮ้ย
โอ้โหตกสูงเลย
เป็นไรอะ มันเจียนเหรอ
อันเจียนอันเจียน
ไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวลงไป dungeon เลย
ทำทางลงแล้ว ปักไฟแบบ โอ้โหอย่างกว้าง เจอทองด้วย จะแมงมุมสองตัวสามตัว แต่มันนิ่งอ่ะ
เฮ้ย
หา
dungeon กวางอยู่แมงมุมเป็นไรว่ามันนิ่งขึ้นเลย มันยังไม่เห็นเราอ่ะ
มันมันยืนเกาะ เออมันมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ตรงนู้น
เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ค้างคาวเพียบเลยปลาเราหาแร่เหล็กป่ะถ้ามันไม่ตีเราก่อนเราก็ไม่ตีเฮ้ยตรงนู้นป่ะแร่เหล็กป่ะ
เหล็กเหล็ก ใช่ใช่มีเหล็กข้างบนเหล็กข้างล่าง
บนหัวบนหัว
มีเอาเหล็กข้างล่างแล้วกัน ระวังรูด้วย
ใช่เปล่าแร่เหล็ก
เหล็กเหล็กมันรอไอรอน
มีป่ะเป็นสาหร่ายตะไคร่ตรงนี้มีเหล็กอีกนี่ เดี๋ยวขุดให้หมดก่อนแล้วค่อยมาหลอมอีก หลอมทีเดียว เฮ้ยแป๊บเดียวเราได้ได้เหล็กได้เหล็กละ ที่จริงรับได้แร่เพชรก็เถื่อนเลย ถ้าคราวหน้าเราเปลี่ยน seed ถ้าเราเล่นใหม่เราเปลี่ยน seed ก็อาจจะเป็น seed ที่แบบสุ่มไม่เอาไม่เอาเหล็กเอ้ยไม่เอาเพชรละ
เอ้ยมีเหล็กเหล็ก โอ้ยน้ำโอ้โหขุดออกน้ำ น้ำไหลมาเลย
พี่ทำเตาเผานะ เผาไว้ก่อน มีอะไรได้อ่าเอานี้อ่ะใส่เข้าไป เฮ้ยซอมบี้มา
ตรงนี้มันเป็นน้ำมาขุดไม่ได้ หินขุดหินขุดทองไม่ได้
โอ้ creeper โคตรเยอะเลย ข้างในมี creeper skeleton
ให้แมงมุม
ที่จะไม่ไปยุ่งนะแต่ซอมบี้มันเห็นเราแต่ตั้งแต่ไกลเลย
ใช่ซอมบี้สายตากว้างไกล
มาแล้วซอมบี้ เฮ้ย เฮ้ยเสียงซอมบี้ปะเนี่ย
ไปอยู่กับพวกเดียว
เสียงเอเอ โอเคชัวร์เอ็กซอมบี้ชัวร์
อันนี้เผาเหล็กปะเอ้ยเผาเหล็กไว้
เอาแค่นี้ก่อนไปพี่จะขุดเลย
เฮ้ยซอมบี้เด็ก
ใช่ปะซอมบี้มันล็อกแวแว
อืม เสียงซอมบี้เด็กด้วย
โอ้ย
พอบุ้งนี่หว่า
ยี่เสียงซอมบี้ดิใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยได้เหล็กแล้วมาหลอม ทำอะไรก่อนนะที่ขุดปะที่ขุดแล้วก็ดาบ
อยากได้โล่อะ
โหลดทำไม่เป็นอ่ะ รู้สูตรปะ
เหล็กกับไม้ โอ้ เหมือนเป็นโลกใต้ดินเลยอะมันกว้างมาก
พี่เก็บดอกไม้ไว้ นี่ไว้ก่อน
ได้โล่ละ
ทำยังไงอ่ะ
ไม้ไม่พอไม่พอทำเพิ่มให้บุ๊กอะ
ตามพี่มีไม้อยู่ พี่คาเบก็ได้บอกบอกสูตรมา
วางเหล็กไว้กลางบนแล้วก็ ทำเอาไม้รอบ
เหล็กไว้กลางบ็น
แล้วก แล้วก็ขวาขวาล่างกับซ้ายล่างไม่มี
ฮะเหล็กไว้กลางบนใช่ไหม
ใช่
นี่หรอไม่ใช่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิซ้ายบนคืออะไรอันแรกอ่ะ
ซ้ายบนเป็นไม้
อ่า อ่ะ
เหล็กไม้
มันเรียงเงี้ยบิ๊กมันเรียงเงี้ยหนึ่งจากซ้ายไปขวาบิ๊กหนึ่งสองสามแล้วก็ขึ้นแถวใหม่เป็นสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าบิ๊กเรียงดิหนึ่งเป็นไร
หนึ่งหนึ่งเป็นไม้เหล็กไม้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 
พูดดีๆดิ
ไม่มีไม้แล้วก็ไม่มี
งง อะไรวะ เอาใหม่บิ๊กเรียงจากซ้ายไปหนึ่งหนึ่งอะไรพูดว่าหนึ่งสองสามดีกว่าบิ๊กง่ายกว่า
เอ่อเทไม้ไปเทไม้ไปให้เต็มใช่ป่ะแล้วก็เอากลางบนออกใส่เหล็กไปแทนเอาซ้ายล่างออกแล้วก็เอาขวาล่างออก
อะไรวะเทไม้ให้เต็มอ่าเทไม้ให้เต็ม กลางบนคืออะไรวะ ตรงกลางด้านบนออกแล้วก็อะไรต่ออะไรออกนะ
ใส่เหล็กไปแทน
เดี๋ยวไปแทน อ่าแล้วตรงไหนออก
เอาขวาล่างกับซ้ายล่างออก
อ๋อได้แล้วได้แล้วโอ้โห โคตรจะ อธิบายอ่ะโอเคโอเคกูเข้าใจยากเองแหละกูโง่เองเลย อ่ะได้มาละ เอาไว้บล็อกบล็อกไอ้นั่นใช่ไหม projectile
ใช่บล็อกระเบิดได้นิดนึงด้วย
เดี๋ยวพี่ craft ด้วยก่อน พี่ craft นั่นแล้วอ่ะ craft เสื้อ อ่ะพี่เอาเหล็กไว้ตรงนี้นะหีบหยิบเลยใช้ craft อะไร craft แค่เสื้อก่อน
โอเค เอาเสื้อด้วย
copper craft เสื้อไม่ได้ปะ
ไม่ได้
เฮ้ยแมงมุมมาแล้วแมงมุมแมงมุม เฮ้ย ซอมบี้มันร้องมันร้องเดียวเลย ตัวมันอยู่ไหนวะ ข้างล่างฝูง creeper ฝูง skeleton และ creeper
บิ๊กขุดผ่านเพิ่มแป๊บหนึ่ง เอ๊ะมีกรวดตรงนี้ด้วยขุดเอา
โอ้โห
เอาฟลินต์
พี่มันพี่บอกโลกใต้ดินเนี่ยโคตรกว้างเลย แล้วพี่เปิดโหลดช้างไปไกลด้วย เปิดโหลดไปไกล มันจะมีเมืองใต้ดินอะไรอยู่ปะเนี่ย
อืมไม่มีไม่มี
โอ้โห โอ้โห <laughs> โอเคโคตรกว้าง โหลดซีดอะไรบิ๊กมาเนี่ยโคตรกว้างเลยเฮ้ยโอเคน่ากลัวมากเลย มันเป็นแบบหินงอกหินย้อยอะ หินงอกหินย้อยแล้วข้างล่างก็เป็นแร่เต็มหมดเลย โอเคพี่ว่า part นี้เราพอแค่นี้ก่อนเบก การผจญภัยของเราเดี๋ยวจะมาต่อกันในเมืองนี่เลยใต้ดินนี่ โอ้โหพื้นที่สำรวจเพียบเลย โอเคครับขอบคุณที่เพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้นะและอยากให้ทำอะไรต่อใน map นี้ก็คอมเมนต์กันมาได้อันนี้เป็นเกม Minecraft นะเผื่อใครสงสัยว่าเล่นอะไรก็น่าจะรู้ก็ได้ Minecraft เนี่ย โอเคครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ เดี๋ยวเราจะน่าจะลงสลับไป Minecraft นี่อาจจะลงสลับกับ Roblox หรือไม่ก็เกมอื่นๆไปด้วยยังไงก็ติดตามในชุมชนได้เดี๋ยวผมจะบอกว่าลงคลิปกี่โมง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ
บ๊ายบาย